เอา ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชม มื้อนี้ก็สิได้เดินทางขึ้นป่า เฮาบ่ได้ไปนาแล้ว แต่ก่อนเฮาไปหาอยู่หากินใกล้ๆ นา มื้อนี้เฮาสิได้เดินทางขึ้นดงขึ้นป่ามื้อนี้ ขึ้นด่าน เส้นทางที่จะไปก็ประมาณ 25-26 กิโลเมตร เส้นทางที่ถือว่ายากพอสมควร ขี้ฝุ่นแหละส่วนหลายก็ เฮาจะขี่นี่ละ รถจักรหรือว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้แหละที่พาเฮาไป ไปกันเลยมื้อนี้ เฮาว่าสิไปหาต่อไก่ป่ามื้อนี้ฮะ ได้บ่ได้บ่ฮู้แหละ แต่เกิดมาบ่เคยได้ไก่ป่าเด้ แต่ว่าเคยเห็นอยู่ แต่บ่เคยได้ ปะ ติดตามไปนำกัน ว่าสิได้หรือบ่ เอา เฮาก็มาฮอดป่าเลยทุกคน ไปลุ้นนำกัน ไปหาต่อไก่ป่ามื้อนี้ ให้ใส่นี่เป้าเอา ใส่เขาเอิ้นว่าบั้งกอแก่ จักสิเป่าคือบ่คือแหละ เป่าบ่คือก็มันบ่เข้า มันตกใจมันหนีซ้ำแหละ เป็นเป่าคือก็มันอาจสิเข้ามา ไป ไปลุ้นไปเบิ่งนำกัน สิได้บ่ได้แหละ มันนี่ก็ มาก็มาไกล มาคนเดียวมันเนี่ย บ่ได้ชวนไผมานำเลย เดินทางเข้าป่ามาคนเดียว มาหายิงโดยเฉพาะนะมันนี่นะ เสียงไก่ เสียงไก่ เสียงไก่ป่า เอาขึ้นมากกไม้ ขึ้นมาฟักอยู่ตัง เสียงไก่ป่าอยู่พุ้น บ่พอได้ยิง ต่อสามบ่อน เข้าสามบ่อนพี่น้องเอ้ย แต่มันเห็นเฮาก่อน บ่อนทำอิดนะเฮาบ่ยิงเอง ว่าจะยิงใกล้ๆ สุดท้ายบ่ได้ยิงซ้ำ ไก่ป่าเข้าสามโตแล้วนะ บ่ได้ยิงจักโต มานี่เห็นเห็ดบด เห็ดกระด้าง โอ้ เต็มหอนเลยนี่ ยาวเหยียดเลยหอนนะ ผู้ ผู้ นี่เห็ดกระด้างทั้งหมด นี่ เต็มหอนเลย หอนจะเยอะบิน หลาย เพราะมันแก่แล้วกินบ่ได้คนน่ะ ไป ไปต่อ เกือบเที่ยงแล้วนี่ก็ 12 โมงนะ บ่ได้ไก่จักโตอยู่ ไปลุ้นต่อ เอา ออกมาเลยทุกคน บ่ได้ไก่จักโต ยิงไก่บาดหนึ่งบ่ถืกซ้ำ ไอ้ที่ต่อเข้ามาน่ะสามโต ยิงบ่ทันจักโต ท่านยิงอะบักไกลๆ ที่ยิงบาดแรก บ่หมานมื้อนี้ฮะ ได้นกน้อยสองโตนะ สุดท้ายยังได้สาปลามากินอยู่นี่ ไปทางบกบ่ได้ ยังไปทางน้ำบัดนี้ฮะ ยังได้สาปลาละเมอมื้อนี้ ไก่ป่าบักไก่ลาย แต่บ่ได้ไก่ป่าจักโต เอ้ย บ่หมานแล้วมื้อนี้ฮะ บ่าย 3 แล้วตอนนี้ก็ ค่ำละ ปลาอยู่ในหนองเฮานี่ละ มีปลากั้งปลาดุกค้างอยู่ น่าจะได้สาเอาปลาละเมอ 3 โมงปลายแล้วนี่ก็ เอา แดดอ่อนจักหน่อยจึงลงไปสาเอาปลา ได้กลับบ้านแล้วบัด ไปทุกคน ลงไปเอาปลา ลงไปสาปลาแล้วก็เมือแล้วบัด ไก่ก็บ่ได้ซ้ำ มีปลาหลายอยู่ปลาหนองเขาเองคน ไก่บ้านก็จริงแต่ว่าอันนี้เป็นหนองเขาเองไม่ได้ไปลักของไผ ปลาน้องเอาแล้วเมื่อวานนี้เอาเมื่อบักหลาย แต่เพิ่นเอาบ่หมด มามื้อนี้ยังบักหลายเนี่ย ทั้งปลาขอทั้งปลาดุกพี่น้องเอ้ย ผู้ เนี่ยว่าแล้วเพิ่นเก็บผู้เดียวเมื่อวานนี้ก็ เก็บสองคนนะสิหมด นี่น้ำมันแห้ง นี่ปลาแซวๆอยู่นี่ ตะ มันบ่ได้หมดเลยแหละปลานะผู้ ยังไปหลายผู้ปลาดุกผู้ โอ้บ่ได้หมดเด้อ อ่ะจะลงไปตักให้เบิ่ง น้องเอาเมื่อว่านในเกิบเขิงคู่นะ มาไม่ได้เพิ่นยังเห็นหลายอยู่ นี่ ปลาเข็ง นี่ มันอยู่ในขี้ตมนี้ทุกคน โอ้โหไปแล้วโอ้ ไม่ได้หมดเลยแล้วนี่ฮะ โอ้ นี่ โอ้โหปลาทอ เดี๋ยวนี่น่าจะเป็นปลาดุกเนี่ย โอ้ ตักก่อนตักก่อนทุกคน ใส่มือเดียวมือนึงจับกล้อง เสร็จละ ปลาขอนี่เอ้ยเอ้ย สองแต้มละ เอาอยู่ดีๆก็กระโดดขึ้นไปเอา ได้ให้กระโดดแน่ เรียบร้อย ปลายังไหลขนาดนี้ มันสนอยู่ในขี้ตมแถวนี้แหละ นี่ก็ตักเอาซะเสียดาย มันมีนกย่างมาท่ากินนี่ ไปละไปละไปละปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกอ่ะขึ้นไปขึ้นไป เอาไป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  มันจะไปใช้มาแน่ ນີ້ໄດ້ຫຼາຍໂຕເດ້ ແປັບດຽວ. ໂອ້ ປາຄໍ ປາຄໍ ນີ້ ນີ້ ນີ້. ເອົາ ເຮົາຊິໄດ້ຫາຕັກເອົາທຸກຄົນ ມັນບໍ່ໄດ້ນ້ອຍເດ້ນີ້ ຜູ້ ບັກຫຼາຍໆປາ ນີ້ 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 ຕັກຕົ້ມແລ້ວນີ້ ອຸ້ຍ ເອົາ ເອົາ ໂອ້ຍ. ໂຕຕາຍກໍຫຼາຍ ນ້ຳມັນແຫ້ງ. ນີ້ເດ້ສະ ນີ້ກໍຕາຍແລ້ວ ຕາຍ ແຕ່ໜ້າຈະເປັນປາມື້ວານນີ້. ອ່ະ ຖິ້ມໂຕນີ້ ຕາຍບໍ່? ເອົາ ເອົາປາກໍທຸກຄົນ ດຽວເຮົາສະຫຼຸບໃຫ້ເບິ່ງ. ຈັບມືດຽວມັນບໍ່ໄດ້ດອກ. ເອົາ ຄ່ຳແລ້ວທຸກຄົນ ສາປາກໍພໍລະ ແຕ່ເອົາບໍ່ໝົດດອກ. ເຮົາລຳເອົາຂອງນ້ອງເຮົາເອົາມື້ວານນະ ບັກຫຼາຍໆ ເຮົາມາເອົາກໍຍັງໄດ້ຫຼາຍຢູ່ມື້ນີ້ຮະ ມັນສົນໃນຂີ້ຕົມຮະ. ຄ່ຳລະ 4 ໂມງກວ່າແລ້ວ 4 ໂມງແລງລະ ຊິໄດ້ເດີນທາງກັບແລ້ວບັດ. ຮອດບ້ານກໍໜ້າຈະຕາເວັນຕົກພໍດີຮອດບ້ານ. ເຮົາຈະມາໃຫ້ເບິ່ງປາ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ ປາດຸກ ປາຄໍ ປາທຳມະຊາດທັງນັ້ນເດ້. ນີ້ ປາດຸກ ປາຄໍ ປາກັ້ງ ປາເຂັງ ປາເສີມ ມີຕົວໜຶ່ງ ປາເສີມ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ນ້ອຍໃດ໋ ນີ້. ຄັນເອົາໄປຂາຍກໍ 100,000 ອະໄດ້ນີ້ 100,000 ກີບອະ ເຂົາຊື້ໄດ້ສະບາຍເລີຍສ່ຳນີ້. ປາຄໍ ປາດຸກ ພໍດີກິນນີ້. ຮອດບ້ານຢ້ານແຕ່ມັນຕາຍຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາບໍ່ມີແນວໃສ່ ຈະໄດ້ໃຊ້ຖົງຢາງມື ຖົງພລາສຕິກ. ໄປ ຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບສ່ຳນີ້ກ່ອນ ຄລິບໜ້າວ່າກັນໃໝ່ ເຮົາຊິໄດ້ເດີນທາງກັບແລ້ວບັດນີ້.